สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวแก้วนิรันดานะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ ลบเส้นที่สามขึ้นมา นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ สี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไปค่ะ นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะ นับหนึ่ง สอง สามนะ พาดข้ามสามเส้นไปนะคะ เห็นนะ จับพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นไปนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนะคะ นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ จับริบบิ้นค่ะสอดลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่ง สอง สามนี่นะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลังนะคะ พับกลับไปด้านนี้นะ สอดรุดหน้าตัวเองค่ะลอดสองเส้นไป นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะสองสีสีละแปดเส้นนะคะ นะ เอาสีเหลืองไว้ด้านล่างนะคะสีชมพูไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอดสามเส้นไปค่ะหนึ่ง สอง สามนี่นะ นะคะ ในแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นด้านบนนี้ค่ะพับลงมาแบบนี้นะคะแล้วก็บิดแบบนี้ สอดลงมารูนี้ค่ะ นะคะดึงมาแบบนี้ นะคะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นนะคะพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะข้ามเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นะคะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วแบบนี้นะคะ แล้วแบบนี้นะ แล้วเราก็ดูปลายริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นเราไม่เสมอกันนะ แล้วก็ตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จับมาตะแคงมาด้านนี้ค่ะ พับขึ้นด้านบนนะคะ เป็นกลวยมาแบบนี้ค่ะ นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ นะคะ พอได้ได้แบบนี้นะ แล้วก็จับริบบิ้นมาแบบนี้ เห็นนะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ จับมาพับมาด้านหลังนี่ค่ะ พับมาแบบนี้นะคะ ดึงมาด้านนี้ค่ะ พับลงมา ค่ะ สอดลงไปตรงนี้ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้นะคะ นี่นะ นี่ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เหลือแค่พอสอดเก็บนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวแก้วนิรันดานะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ